สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนนี้ก็อยู่ที่ซิงไม่รู้ออกเสียงถูกไหมคะ
สวัสดีค่ะ ถูกค่ะ
Xing Spa นะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่ซิงเขาไม่ให้มาที่นี่ ก็วันนี้ว่างหนึ่งวันของแขกก็ขอสบายๆบ้างนะคะ เดี๋ยวใครอยากรู้เนี่ยว่า Xing Spa เนี่ยทำอะไรกันบ้างนี่เดี๋ยวมาตามมาทางนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรบ้างดีเอ่ย
วันนี้จะเป็นสครับก็ได้หรือว่าจะนวดตัวก็ได้
หรอ
ใช่
ต้องเล่าก่อนปกติเป็นคนที่แบบนี่เพิ่งไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาที่ภูเก็ตทั้งตากแดดทั้งอะไรสารพัดบวกกับความเมื่อยของร่างกายทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
สำหรับแขกวันนี้แล้วน่าจะ
สครับ
สครับ
แล้วก็เป็นนวดตัวก็ได้เพราะว่าอาจจะมีการ
เนาะ
กล้ามเนื้อตึงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะก็วันนี้ก็จะเป็นสครับแล้วก็นวดตัวนะฮะก็อย่างที่บอกก่อนเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อน
ใช่ ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจจะมาที่ Xing Spa นี่ Xing Spa มีอะไรบ้างคะ
Xing Spa จะมีเป็นสครับผิว product ของเราอะค่ะทำขึ้นมาเพื่อ offer ศิลปินดาราโดยเฉพาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์แล้วจริงไหมคะที่บอกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ควรจะมา Xing Spa ได้ต้องซิง
ไม่ซิงค่ะไม่ซิงก็มาได้ค่ะ
<laughs> ซิงสปาไม่ซิงก็มาได้นะฮะโดยส่วนตัวแล้วแขกยังซิงอยู่เพราะฉะนั้นขออนุญาตแบบว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะไปเตรียมตัววันนี้ก็ของแขกก็จะเป็นสครับแล้วก็นว
เป็นนวดตัว
ดตัวนะฮะซึ่งคนนวด ก็ นั่งร้องไห้อยู่แล้วนะ
ทำไม
พอบอกนวดอีแขกปกติแต่คนอื่นเขาตัวเล็กๆไง
ไม่เขาใช้เครื่องเจาะถนนด้วย เครื่องตีเครื่องตี
ทุเรศ รบกวนกรวดมาได้ไหมคะทำแบบนี้แค่ทานไม่ได้ รบกวนกรวดแล้วก็ไปเทใส่ต้นไม้มาแค่ถึงจะได้นี่สปาเขามาฟิล์ม
อืม
ชอบน้องฟิล์มเป็นพิเศษหรือเปล่าคะได้อยู่แบบว่า
นี่เขา
อ่ะเอางี้ไอ้ดังนะ อุ้ยมีลูกค้าด้วย ไม่มีลูกค้า แขเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะติด
เขามีหลายคน
list ก็มีฟิล์ม อันนี้ใครอ่ะคุณจังเลย
อันจะเป็นน้องดีมค่ะน้องดีม
น้องดีม
สงครามนางงาม
อันนี้ก็ดี พี่ตูนก็มาเพลงขวัญนี่เราจำได้เฟิร์น
มีหลายคนเออ
วิชญานีกระทิงเฮ้ยมากันหมดโทษนะคะรูปแขอยู่ตรงไหนอ่ะทำไว้แล้ว
ทำไมแล้ว
แต่อยู่ที่ <laughs> วัด
ที่หอศิลป์
อุ้ยทุเรศ ก็จริงๆแล้วคือออกมาอ้ายนายพี่เอสอ้ายพี่ชอบมาดีค่ะ เอ้ยมาตรงนี้แล้วดีนะเหมือนแบบมานั่งทักทายทุกคนมานั่งกรีดการ์ดอันนี้ชื่ออะไรนะ
ดรีม
หญิง
เอาหญิงหญิง
หญิงหญิง เฮ้ยมานี้ไม่เหงาอ่ะถ้าว่างจริงมาตรงนี้ก็ได้นะ
เราคุยกับรูปเหรอคุยกับรูปเหรอ
มานั่งกรีดใส่เพื่อน แล้วมานั่งดูรูปแล้วแบบกรีดกันไอ้เฮ้ยโสดเป็นไงบ้าง เฮ้ย ดีช่วงนี้ไม่เจอเลยอ่ะ
เสร็จจากกูว่าเสร็จจากนี้ก็ไปโรงพยาบาลต่อเลย
พอ ไป
เออ
ไม่แต่พอมีน้องผู้หญิงมาคือ อุ้ยอุ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เขินน่ะ
สามารถ
ใจสั่น ตัวนี้ดี แขกเป็นคนชอบอะไรที่เวลามาอะไรชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้หอมจัง
ไม่ใช่กินกุหลาบกินเชอร์รี่
อุ้ยกลิ่นนี้ก็ดี
ว่า กินซากุระ
ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะมีอันนี้จะเป็นสครับนะคะอันนี้จะเหมาะสำหรับผิวผู้ชายมากที่สุดเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะมันจะช่วยขัด dead cell ออก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมาะกับผิวผู้ชาย
ใช่
ตัวไหนเหมาะผิวกระเทยค่ะ
<laughs> จริงๆใช้ได้หมดค่ะ
ใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือผิวผู้ชายมันจะหยาบกว่าใช่ไหมมันหยาบกร้านกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะแบบไม่ค่อยสครับผิวเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวเปลือกส้มผิวแตกลาย ตัวนี้จะช่วยได้ดีเลย
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็คือเม็ดจะหนาหน่อยใช่มันก็คืออารมณ์ประมาณแบบหยาบนิดนึงตัวสครับจะหยาบนิดนึงเพราะว่ามันต้องการใช้ความ
ใช่ค่ะ ใช่ กลิ่นแต่ละตัวจะค่อนข้างมี signature แตกต่างกัน
เราเอาทุกตัวมาเทรวมกันแล้วกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ใช่
<laughs> ก็มันดีหมดทุกตัวก็อยากเอาทุกตัวอย่างเงี้ยมารวมกันถ้าน้ำมันนี้เราซื้อส่วนตัวไว้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะมีที่นี่ที่เดียว
รออยากซื้อไว้ส่วนตัวไงแล้วไปพระอาจารย์ลงของแล้วเวลานวดแล้วให้คนนวดสวย
<laughs>
<laughs> ออกมา ช่วงนี้มูเตลูหนักค่ะมูเรื่องงานเหรอครับไม่มูเรื่องผู้ชาย <laughs> แขกต้องมาเลือกใช่ไหมฮะเลือกตัวสครับก็จะมี5ตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ มีกระดาษทรายไหมฮะ <laughs> ใช้กระดาษทรายกัน อุ้ยอันนี้รู้สึกผ่อนคลายจังเลย
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น diamond นะคะตัวนี้จะศิลปินดาราค่ะก่อนที่เขาจะไปออกงานเขาจะมา scrub ตัวนี้แล้วก็จะเป็นนวดน้ำมันทองคำผิวจะออร่าขึ้น
อุ้ย เหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นต้องใช้อันนี้นะคะน้ำมันทองคำนะฮะก็วันนี้ก็จะเลือกตัวไดมอนด์กับน้ำมันทองคำนะฮะ
ค่ะ
แต่คนดาราคนอื่นเป็นคนอื่นเขาดูออร่าเราจะออกมาเหมือนลูกนิมิตไหมอะ
สวยสวยค่ะ
<laughs> สวยแบบลูกนิมิตนะฮะอย่างนั้นเดี๋ยวแขเอาเป็นไดมอนด์แล้วก็ตัวทองคำ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
สครับ diamond
เป็นไงผงเพชรเหรอ
แล้วก็แบบ น้ำมันทองคำลูกนิมิตออกมา <laughs> ที่แรกสครับเสร็จคือออกไปแล้วคนกราบไหว้อะ
เตรียมห้อง
ตอนนี้เขารอเตรียมห้องอยู่นะคะตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ได้เพราะว่า
สุ่มเห็นเขาสุ่มไฟอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ เห็นเขาเอาฟืนมาแบบ
ไม่ใช่ห้องเผาศพ
เป็นกินรีไม่ใช่กินรี
<laughs> มึงดูถูกกูห้องกูต้องอุณหภูมินู่น-10 -16 17นู่น ห้องเย็น
นี่เขามีกิมมิกนะตรงนี้
นี่เธอ
เขาพี่เขาบอกว่าเอาไว้ใส่สัมภาระ
ก็คือ
เวลา
เวลาลูกค้ามาใช่ปะเราก็จะมีเสื้อผ้าเราอะไรมาเพราะ
เออ
คือ สมมุติแขมาแขไม่สามารถเดินแก้ผ้ามาใส่เกงในเพื่อที่จะพร้อมสครับมันไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกระเป๋าเนี่ยซึ่งเอาไว้ให้แล้วก็แขเนี่ยเอาไว้ใส่สัมภาระอะไรของแขอย่างเงี้ย
ซึ่งพกอะไรมาบ้าง
ฮะ พกโทรศัพท์มาเครื่องเดียวซึ่งโทษนะคะพี่อันนี้ใส่สัมภาระเรากลับบ้านได้เลยหรือเปล่าคะ ไม่ได้อ่ะต้องคืนเหรอคะ
ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรเราจะเป็นลูกค้าคนแรก
ที่
เอากระเป๋ากลับบ้าน เก็บเสร็จเรียบร้อย ไปสนามบินได้แล้วค่ะพี่คะเช็คอินอยู่ทางนี้ค่ะ นี่มึงเห็นไหมโน่นกระจก มึงกระโดดลงไปเลยนะ ให้สมกับความโง่ของมึงมึงกระโดดลงไปให้มึงตายโหงไปเลย
เฮ้ย อันนี้จากละครอะไรกันนะ
อีลอยอีลอย
อีลอยโอเค
นี่มาดูห้องของเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เซนสั่นกระดิ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำ
ใช่คือแบบ
ไพรเวทมาก อุ้ยแต่เขาเตรียมซุปถ้วยใหญ่ไว้มากเลยอันนั้นนะ
อาบน้ำ
อ๋ออ่างอาบน้ำ
ใครจะไปใส่ซุปแล้วมึงใครจะไปกินล่ะเออ
อุ้ย เขามีกระดิ่งเขาให้แขวนคอไม่ใช่
เหมือนด้วยนะ
เป็นไงบ้างเข้ามาแล้ว รู้สึกรีแลกซ์ไหม
ฉันเคยมาแล้ว
อ๋อเหรอแล้วก็เลยประทับใจมาอีก
ฉันเคยมาแล้วใช่แล้วก็มาอีกเพราะว่าชอบแล้วทุกอย่างมันส่วนตัวแล้วมันผ่อนคลายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเรา happy มากก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
อ่าไอซี เฮ้ย เซนเซอร์ไป
ความรู้สึก
เป็นไงบ้าง
หงุดหงิด
เป็นไงบ้าง
เธอพอมันสบายแล้วมันหลับไปแล้วเข้าใจปะแล้วมันแบบ พอรู้เวลาตัวเองใกล้จะหมดน่ะแล้วมันแบบ
ต่อมา
เออทำไม
คือ นี่ตาบวมจริงจังมากเลยนะนอนแบบ
โอ้หลับจริงๆขอน้องเขาขอต่ออีก7 ชั่วโมงแต่น้องเขาบอกเขานวดไม่ไหว
เขาทำงาน8 ชั่วโมงค่ะ
<laughs> เอาเหรอ
เออ
โอ้โอ้สบายมากมีความสุขมาก ทุกครั้งเลยแบบมาอย่างเงี้ยแล้วฉันไม่อยากแบบให้มันหมดน่ะ
นี่เขาเตรียมเครื่องดื่มไว้เดี๋ยวเราไปดูสิเขาเตรียมเครื่องดื่มไว้
ฮะ ยาพิษหรือเปล่า ไหนดูสิ โอ้ยนี่ไงพอเสร็จแล้วก็ต้องรีแลกซ์ ด้วยน้ำชา นี่ ผ่อนคลายให้เต็มที่
เป็นไงบ้างประตูปะ ฉันว่าอยากพูด
ข้าต้องยาพิษ อร่อยพูดก็ได้มีน้ำลายยืดอ่ะ
อ่า
คือแบบ
สบาย
คือเข้าใจปะคนปกติคือถ้านวดอ่ะแล้วนวดใช้น้ำหนักเขาอาจจะไม่ได้นอนใช่ปะ
อ่า
เธอแต่ฉันหลับ
มันสบาย
ไปเลยครับแบบ สบายแล้วแบบตอนนี้เริ่มห่วงร่างกายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเอาไปทำอะไร
เพราะ
เพราะมันผ่อนคลายแล้วไง
อ๋อ
แต่เย็นนี้ฉันจะไปเล่นสเก็ตต่อนะ
เอาเหรอ ได้
ค่ะ
ใครที่สนใจนี่ต้องจองต้องอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้สามารถจอง booking ล่วงหน้าได้ที่เพจ Xing Spa นะคะ มีทั้ง IG แล้วก็ Facebook แล้วก็มีทั้ง Line แอดค่ะ ก็คือจะเป็นแอด Xing Spa ได้เลยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ หรือว่าที่เบอร์
นะฮะ
02 นะคะ 669 9392 ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นให้ข้างล่างนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะฮะต้องการรีแลกซ์พักผ่อนก็มาได้เพราะฉะนั้น Xing Spa ต้องบอกเลยว่าใครไม่ซิงก็มาได้นะคะ
คือคิดสโลแกนให้เขาเลยเหรอ
คิดสโลแกนค่ะ Xing Spa ใครไม่ซิงก็มาได้นะคะแต่แค่ อย่างซิง ขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวย
สวยนักใช่ไหมมาสปาแล้วสวยนักใช่ไหม สวยนักเหรอนี่โอ้
อยากแกล้ง
สวยไหมล่ะสวยพอไหม ค่ะได้ค่ะ